นี่ครับอีกหนึ่งรูเห็นทางนะไกลเลย โอ้โหลากขาว เมื่อกี้รูตะกี้ เกือบกิโลครับ
เท่ากันเลยเนี่ยรู้อะ ความลึกความใหญ่
ปูอยู่สูงๆแบบนี้น่าจะเป็นปูดำแท้อีกแน่ คู่มันหรือเปล่า โอ้โห
ขอเดียว
โอ้ อยู่เลยครับเขี่ยออกหรือเปล่าเนี่ยจะได้ไม่ต้องขุด เดี๋ยวลองเขี่ยก่อนครับ โอ้โหนี่ขอตึบเลยครับ
เจาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเสียงนะ นี่ ไม่ออกอ่ะ มาเดี๋ยว
ออกอ่ะ นี่ครับ ให้ผ่านมาร์กเจาะไว้ก่อน
นี่เหรอ
เถิบอีกหน่อยหน่อย
นี่นะ นี่นะ
เออ โอ้ เห็นรูแล้ว โหหนีบสองขอเลยครับ ดีครับได้ผ่านมาร์กจะจับง่ายๆจะเพิ่มสองตัวเนี่ย
รู้ ถึงแล้ว
ครับ อยู่ไม่ลึกนะฮะ ออกไหมปล่อยขอหรือเปล่า ไม่ปล่อยเลย ปล่อยมาขอ หนึ่งขอ นี่ครับ ฝังตัวไม่ลึกครับตรงนี้ดินมันแข็งไม่ได้ขุดลึกจัดครับดีเหลือเกินครับ เดี๋ยวมันลุ้นครับว่าจะเป็นปูดำแท้หรือเปล่า
อยู่เหมือนเดิมเลย
มาลุ้นผ่านมาร์กนะครับให้กำลังใจผ่านมาร์กหน่อย ตัวโตจัดเขาบอก
อยู่รูเหมือนเดิมเลยอะ
เอาออกได้ไหม ลุ้นครับ นี่กำลังโยกในรูอยู่
อย่าหันก้ามมาสิ
กลับหันหน้าออกรูเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ไม่ยอมกลับลำเนาะ
เนี่ยมันกามอยู่กับผมเนี่ยกามอยู่กับนิ้วเนี่ย
อย่าเอาไปแย่ข้างในมันแล้วกัน
มันเอานิ้วมันเอากามมาหนีบนิ้วผมอยู่เนี่ย
มันนั่นน่ากลัวครับปูดำแท้นี่
อยู่เงี้ย
ล็อก
อะไรนิ้วอีกขาอยู่เงี้ยขาอยู่เงี้ย เออ
ลองเอะครับลองเอะแล้ว ของใหญ่ครับอันนี้เล่นของใหญ่งั้นเลยครับ
ไม่อยากให้ก้างหลุดเลยแต่มันฝังอยู่
ยับให้ดี เปิดเอาเสียมเปิดหน่อยไหม เอาเสียมเปิดหน่อยเพื่อน ยังไงมายัง มายังมายัง
ไม่มาครับไม่มา
สู่หมดแรงแล้วมังปูอ่ะ ฝัง
ฝังตัวแข็งเปียเลย
ยิงปูดำแท้ยิงแข็งแรงครับ
เนี่ยกับตัวมันอยู่เนี่ย
แล้วเสียมสั่นของผมก็มีประโยชน์นะครับ เอามาใช้แซะปากรูนี้ครับ เสียมยาวมันเกะกะ เสียมหักเพื่อสิ่งนี้ครับ หนุนตามไปกับพานมาร์ค จับหนัดยัง รูนี้ถ่ายทำนานเกือบ2 วันครับ ไม่ยอมออก <laughs> ทีแรก2 ชั่วโมง ไหลมา2 วันแล้วครับ พานมาร์คไม่ต้องรีบครับจะมืดแล้วครับ
มันเอาไม่ออกครับทำไงได้
กดดันครับกดดันพานมาร์ค พานมาร์คเริ่มทุ่มตัวแล้วครับ
โอ้ย
ขู่ปูใหญ่ออกมางออกมาครับ
ออกมา
มา
โอ้ยออกมา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ง่วง
มาแล้วโอ้ย ตัวเมียวะเนี่ย
ตัวผู้
เหมือนตัวเมียนะทองหลาง โอ้ย ทองหลางเหรอวะ
ดำแท้ครับ
ดำแท้ ออกเขียวมันทองหลางมองทีแรกมันทองหลางครับโอ้โหเจ๋งเป้งครับผมสุดยอด สมคำเล่าลือจริงๆครับพานมาร์กนี่จอมอึดครับ เยี่ยมมากครับพาน
ครับผม
มัดครับ
ไปครับ